อันนี้คือ กำแพงเรือนจำเก่านะครับ เรือนจำสมุทรปราการเก่า กำแพง ล้อมรอบ ที่ต่างๆที่คุกนะครับ ยังเหลืออยู่ก็ทิ้งไว้เป็นซาก ตอนนี้เป็นหอชมเมือง มี หอชมเมืองสมุทรปราการ เขาเปิดบริการให้นักท่องเที่ยวชมได้นะครับ แต่ต้องเป็นวัน อังคาร ถึงเสาร์อาทิตย์ ถ้าวัน จันทร์เขาหยุด1 วัน มี รถไฟสายปากน้ำ ก็มี พวกไดโนเสาร์ นี่ ซุ้มกำแพงเรือนจำ ดูความหนาครับ อิฐ2 ก้อนครึ่งนะ